ดีใจแฮงแฮงได้รับตำแหน่งเมีย อบต. จากแต่ก่อนมีข้าวสารกรอกหม้อ เดี๋ยวนี้นั่นหนอ บ่มีสิกิน หน้าใหญ่ไอดัง อยากเว้าสู่ฟังให้พี่น้องได้ยิน แต่ก่อนมีอยู่มีกิน เดี๋ยวนี้หนี้สินจนว่าท่วมหัว คักดอก อบต. ใหญ่ เดี๋ยวอีกจักสมัย ดี
อันผู้ใดสิสำเร็จก็สำเร็จไปก่อนโลดเด้อ กูบ่ฟ้าวดอก นี่ก็ 4 เดือนของปีแล้วเด้ สิเบิดปีไปอีกแล้วเด้นี่ จักหน่อยเพราะว่าปีใหม่อีกล่ะ ชีวิตบ่ทันไปไสมาไสอยู่ ซุมื้อนี้ก็คือจั่งใช้ชีวิตคือจั่งคนสิเบิดบุญอยู่บ่เซานี่ ไปฟ้าวสำเร็จก็สำเร็จไปโลดเด้อ กูลา อันผู้ใด
ฮัลโหล ได้ยินอยู่บ่เฒ่า เป็นจั่งใดอยู่บ้านอะ ฝนตกอยู่บ่
ตกเบิดมื้อเบิดคืนเลย จั่งแม่นคัก ฝนนี่ก็ได้ เป็นจั่งใดล่ะเจ้านั่น อยู่กรุงเทพฯน่ะ ใกล้สิแล้วเวียกแล้วงานแล้วบ่
เออ บ่โดนดอก เป็นจั่งใดล่ะ ลูกชายข่อยคือได้โทรมาสอแม่ฮึ
โอ้ย เพิ่นหยอกกัน อ้ายกับน้องหยอกกันไปหยอกกันมา เพิ่นตีกันอีหลีบาดนี้
เออ เป็นหยังคือตีกันล่ะ เป็นจั่งใดล่ะ
ลูกเจ้าหั้นมาเตะลูกข่อยก่อน ลูกเฮาก็เลยเข้าไปแยกซั่นเดเดี๋ยวนี้
บ่
พอแต่ห้ามเท่านั้นละ ลูกเจ้ามันบ่ยอม ไอ้เจ้านั่นก็ได้ ก็เลยได้แล่นใส่ลูกข่อย ยองกันละบาดนี้สองเท้าเพิ่น
ซั่นดอกติ
บ่มีไผยอมไผละ
ป๊าด คือโพดแท้
ก็จั่งว่า ลูกเฮาเพิ่นเข้าไปแยกออก ดึงลูกเจ้าแน่ ดึงลูกข่อยแน่ แต่ว่าลูกเจ้าหั่นมันก็ฟังลูกเฮาอยู่
เออ
ลูกข่อยนี่ตีลูๆใส่เขาน่ะ อิจฉาว่าเขาฮักน้องกว่าเพิ่นซะแล้ว บักน้อยๆนี่มันใจขนาดใด
แต่แม่นวุ่นวายคัก ข่อยบ่อยู่นี่คือสิตีกันคู่มื้อ
พ่อครับ
สมปองค่ะ คือชื่อ
โอ้ ชื่อสมปองเหรอครับผม
ค่ะ นี่มอไซค์มีวินคันเดียวเหรอคะ
อ๋อ อีกคันไปส่งผู้โดยสารครับ
งั้นรอ
แล้วคุณสมปองจะไปไหนครับเนี่ย
ไปโรงงานค่ะ
อ๋อเหรอ
นวนครค่ะ
เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดมีวินมอเตอร์ไซค์เก่าๆสักคันหนึ่งจะจีบคุณสมปองจะรัง
โอ้ ยากค่ะ ยากมาก ว่าฉันก็เลือกอยู่อะค่ะ คืออนาคตก็อยากมีผัวรวยอะ อยู่ดีมาขับวินขับวิน โอ้ยร้อน หน้าเป็นฝ้า เมื่อไหร่เขาจะมาคะเนี่ย
แล้ววันนี้คุณสมปองจะไปไหนครับเนี่ย
ไปออดิชั่นค่ะ เขาแบบเป็นร้องเพลงลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย นี่ขอให้ผมได้คอมเมนต์เสียงคุณสมปองได้ไหม
อุ้ย คุณรู้จักคอมเมนต์
ให้ถามแหน่
อิหยัง
อ้ายตายเจ้าสิเอาผัวใหม่บ่
โอ้ย เจ้าก็หาเว้าไปทั่ว
เอาบ่
ซ่างหาถามแนวจั่งซั้นอ้าย
แล้วเอาบ่ล่ะ
ก็เอานั่นตั๋ว แต่บ่ตายก็ยังคิดสิเอาอยู่ เฝ้าแต่ไก่หลายน่ะ เจ้าว่าข้อยสิจ่งฮูไว้ถ้าเหี่ยวซื่อๆ ซั่นบ่พ่อ เสียใจเด้อจ้าเด้อ
จักให้กูบ่ถาม